เขาเนี่ยประสบความสำเร็จ
เขาเก่งมาก
ในช่วง 5 ปีเก่งมากฮะแล้วไม่มีใครคาดคิดว่า มันจะไปปลูกฝังในจิตสำนึกของคนให้มีความรู้สึกว่าเชื่อมั่นศรัทธา
มันคือความถี่ไงที่ว่า ทุกครั้งที่ใช้ความถี่เนี่ยมันฝังได้ง่าย
นอกจากความถี่สาระก็ต้องยอมรับนะอาจารย์ต้องยอมรับว่าความฉลาดของเขาอยู่ที่ป้อนสาระ
โด
ส่วนจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้
นไงเขาป้อนสิ่งที่โดน
อาจจะ
แล้วป้อนบ่อยๆ
คือปัญหาเนี่ยปฏิบัติไปแล้วเนี่ยนะครับผลสุดท้ายจะเป็นไงเขาไม่สน
อืม
ว่าเฉพาะหน้าเนี่ยฉันต้องได้คะแนนเสียง
ครับ
ฉันได้ความรู้สึกเฉพาะหน้า
อืม
นโยบายที่ออกมาผมเห็นนะเอาแค่รถไฟฟ้าอาจารย์ พอใกล้เลือกตั้งเป็นไง
10 สาย
ประชุม ออกมาเลย
10 สายอืม
ถามว่ามันโดนไหมแบบอาจารย์บอก อาจารย์ทำการตลาดมาอาจารย์รู้ว่าอะไรโดนไม่โดนเพราะฉะนั้นเขาเอาตรงนี้มาใช้เนี่ยประสบความสำเร็จในเชิงยุทธศาสตร์ แต่พอมาณวันนี้เนี่ยเมื่อเขาประสบความสำเร็จแล้ว กระบวนการในการ แปลนโยบายไปสู่การปฏิบัติของเขาเนี่ยนะครับอันที่หนึ่ง คนรู้ทันอย่างน้อยมีอาจารย์คนหนึ่ง
หลายเล่มหลายเล่ม
คนรู้ทัน
หลายเล่ม
วันนี้คนรู้ทันเป็นแสนเป็นล้านถูกไหมอาจารย์มันถึงเกิดวิกฤตขึ้นมา
คนนี้รู้คนนั้นก็รู้
ทีนี้พอรู้แล้วเนี่ยอาจารย์ผมยังให้ข้อสังเกตอันหนึ่งฮะ สื่อเนี่ยนะครับที่ทีวีวิทยุโทรทัศน์หรือหนังสือพิมพ์เนี่ย มันแพ้อยู่สื่อหนึ่งครับ คือสื่อมนุษย์
อืม
เสียงกระซิบ ผมเห็นงานวิจัยหลายครั้งแล้วนะฮะอาจารย์ฮะ
ปากต่อปาก
แม้กระทั่งมหาลัยผมเนี่ยรับนักศึกษาเนี่ยสื่อที่สำคัญที่สุดที่นักศึกษามาเนี่ยไม่ใช่โฆษณาหมดเป็นแสนเป็นล้านไม่ใช่ฮะ มาจากคนบอกกันครับ
ปากต่อปากสำคัญที่สุด
ผมถึงบอกว่า
อ๋อ
แต่ปากต่อปากมันจะมาจากไหนฮะมาจากแฟกต์ที่มาจากสื่อ
ใช่
ด้านหนึ่ง เป็นการจุดประกายอะไรที่เป็นประเด็นปั๊บเนี่ยนะฮะ โอ้โหมันไปเหมือนไฟลามทุ่งเลยฮะ
อืม
เพราะมันเป็นประเด็นนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันแรกเนี่ย ยุทธศาสตร์เขาในการใช้สื่อเขาเก่งอันที่สองผมยอมรับเหมือนอาจารย์ผมพอมีประสบการณ์อยู่บ้างว่า สื่อเนี่ยเขาอยู่ได้เพราะว่า ธุรกิจ
เพราะเงิน
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของแต่ละสื่อ แบบอาจารย์บอกเป๊ะเลยง่ายที่สุดคือถ้าเขาจัดเรื่องกีฬาคุณไปเอาเรื่องพลังงานมาลงในคอลัมน์เขาก็ไม่เขียนให้
แต่อาจารย์ครับอาจารย์เศร้าไหมว่าถ้าสื่อไม่มีจรรยาบรรณไม่มีจรรยาบรรณหรือวิชาชีพ
ครับ
ในแง่มือวิชาชีพที่จะต้องทำแต่ว่าถ้าเงินมากูง้างได้เนี่ยมันน่ากลัวไหม
เอาละครับ อาจารย์ต้องแยกเป็นสองส่วนสื่อก็คือมนุษย์ปุถุชนที่ต้องอยู่ในสังคมต้องมีรายได้ ต้องมีครอบครัวมีลูกมีเมียเหมือนกันใช่ไหมครับด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็มีจิตสำนึกฮะ
จรรยาบรรณ
มีจรรยาบรรณมีคุณธรรมจริยธรรมเหมือนกันโดยเฉพาะจรรยาบรรณของสื่อนะฮะ
ครับ
ไอ้การปั้นข่าวอะไรกันทั้งหลายเนี่ยหรือว่าอ้างแหล่งข่าวเพื่อทำลายคนอย่างนี้ไม่ควรทำแต่ถ้าสื่อเนี่ยเมื่อทำแล้วเนี่ยเป็นการบอกความจริงประชาชนเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะทำให้คนเสียหายก็ควรทำนะครับแล้วยิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยจรรยาบรรณของผมเนี่ยมีนิดเดียวสำหรับสื่อ
อืม อืม
ขอให้คุณคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว
อืม
ผมว่าตรงนี้อยู่ได้ สถาบันอยู่ได้สื่ออยู่ได้ สิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาณวันนี้เนี่ยผมพูดตรงเมื่อกี้นี่ พอแล้วนะ ที่คุณทักษิณบอก enough is enough เนี่ยนะพอเป็นพอ
Enough is enough
ครับ
ผมอ่านหนังสือพิมพ์วันนี้ผมชอบใจคุณบรรหารขออนุญาตอ้างคำพูดคุณบรรหารนิดหนึ่ง
ครับ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับว่า คุณทักษิณพูดอะไรมาเนี่ยผมไม่เคยเชื่อเลย วันนี้พูดอย่าง
เออ
พรุ่งนี้พูดอย่างหนึ่งนะ เมื่อท่านบอกว่าจะละมือทางการเมืองเนี่ยนะครับเราก็เห็นด้วย แต่เสร็จแล้วท่านก็บินไปบินมามันก็มีปัญหาเกิดขึ้นนี่มาพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันอย่าลืมว่าคุณบรรหารเนี่ยเตือนหลายครั้งแล้วเนี่ย
แต่ละครั้งแล้ว
คราวนี้มาประเด็นตอนที่ไปสิงคโปร์ ผมบอกได้เลยว่าหนึ่งมีเป้าหมาย
อืม
มี
เป้าหมายแบบอาจารย์บอกส่วนเป้าหมายคืออะไรผมว่าต้องตอบคำถามอันนี้ให้ได้อันที่หนึ่งต้องยอมรับความเป็นจริงว่าคุณทักษิณเนี่ยในระดับภูมิภาคก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับ เพราะแกไปทั่วนะฮะอันที่สองอำนาจทุนของคุณทักษิณ
น่ากลัวมาก
ครับ
อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่า อำนาจทุนนี่แหละครับที่จะทำให้เนรมิตอะไรทุกอย่างเกิดขึ้นได้เป้าอยู่ที่ไหน
อืม
คุณทักษิณเป็นคนไทยนะครับ
ครับ
ผมว่าเป้าก็ยังอยู่ที่บ้านเราและก็คือการกลับมาสู่การเมือง
เอาละคราวนี้
ในความคิดผมอยู่ตรงนี้
ผมมีข้อมูลลึกๆนิดหนึ่งเพิ่งได้มาก็คือว่า
ครับ
พอคุณทักษิณไปญี่ปุ่น แทนที่สื่อมวลชนจากญี่ปุ่นก็ดีหรือว่าตอนที่อยู่ต่างประเทศ สื่อมวลชนในต่างประเทศจะทำงานเท่านั้นอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์ แต่ดันสื่อมวลชนไทยเนี่ยโทรไปกดดันเขาอีกไปถามสื่อมวลชนทางนู้นว่าทำไมไม่รู้จักสัมภาษณ์ทำไมไม่รู้จักทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทำไมไม่รู้จักส่งข่าวมา อย่างนี้จะให้อธิบายยังไง
นั่นคือสำนึกไงเมื่อกี้ที่ว่าพูดถึงคำว่าสำนึกจำได้ไหม คือเรื่องที่ว่าสื่อทำอะไรเนี่ยนะ ที่พี่เล่าให้ jermsak ฟังว่าพี่ทำในเชิงธุรกิจเนี่ย คำว่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ โฆษณาชวนเชื่อเนี่ยนะไอ้ propaganda เนี่ยนะกับ marketing communication เนี่ยมันต่างกันอยู่หน่อยนึงนะ propaganda เนี่ยเขาเขียนนิยามไว้เลยว่ามุ่งที่อารมณ์และการกระทำโดยไม่ต้องให้ผ่านกระบวนการของเหตุผล คือหมายความว่าถ้าใครคิดเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมันไม่ใช่ propaganda แล้วมันคือให้รักคนนี้ให้บูชาคนโน้นเพื่อให้เดินออกมาให้เกลียดคนนี้เพื่อให้เผาเนี่ยคือ propaganda โฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยก็คือการจูงใจที่ผ่านกระบวน เพื่อให้เกิดการคล้อยตามแล้วเกิดการกระทำงั้นจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเป็น โฆษณาประชาสัมพันธ์ งานช่วยเขาทางด้าน propaganda อันนั้นเป็นจิตสำนึกใช่ไหมทีนี้บังเอิญมันก็มีทฤษฎีในสื่ออยู่อันหนึ่งอันนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่บังเอิญคนไทยเอามาใช้เยอะ
ครับ
เขาบอกว่า media wars เขาบอกว่า สื่อสงคราม สื่อมวลชนไทยอย่างที่ jermsak บอกได้ข่าวมาเนี่ยนะที่เป็นกดดันก็แสดงว่าสื่อมวลชนเรากำลังหาสงครามที่จะลง
ครับ
อ๋อ
มันขายดีเนี่ยข่าว
ถ้าไม่มีการสงครามมันก็ไม่มีจะลงแล้วถ้าเกิดทักษิณไป ญี่ปุ่นแล้วก็ไปสงบเงียบอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งไม่มีพูดอะไรเลยไม่มีใครทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็เลยไปกดดันให้ช่วยกรุณายิงปืนซะช่วยขว้างระเบิดซะ
ให้มันมีอะไรขัดแย้งกันหน่อย
มาตรงนี้คือบอก media loves war แต่ในขณะเดียวกันที่ media ก็ควรจะต้องมีไอ้ Code of Ethics ในการทำงานต้องมีจรรยาบรรณของการทำงานด้วย
ถ้า Media Loves War บิดประเด็นไปอีกอย่างนะมั้ยเป็น war ที่สร้างสรรค์กับประเทศชาติ
อันนั้นก็ได้คือถ้า war ในที่นี้หมายความว่ามัน
เออ
นะมันไม่ใช่สงครามที่จะทำลายล้างประเทศชาติ
อ่า
แต่เป็นสงครามกับคนร้ายคนเลวนะฮะซึ่งตรงนี้เราเห็นตัวอย่างชัดเจน
อืม อืม
ก็คือหลังจากนายวันวันในนิวยอร์ก
อืม
ครับ
นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยเดโมแครตเองก็ตามใจให้บุชทำโดย เชิญใจ
จะลุยไงก็
ประเทศชาติมั่นคงกลับคืนมานะฮะในขณะ ก็ไม่วิจารณ์บุชเลย
CNN ก็ลุยช่วยแหลกลานเลย
ช่วยแหลกเลยซึ่งณเวลา มวลชนบ้านเรามองอย่างนั้นนะฮะ มองว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ต่าง ของนายวันวันนะฮะแล้วบอมที่ทักษิณทิ้งมาใน CNN นั้นเนี่ยไม่ต่างอะไรกับเครื่องบินที่วิ่งชน World Trade นะฮะซึ่งณเวลานั้นเนี่ย เมืองทางด้านรัฐศาสตร์เขาเรียกว่ามันเป็นใบ เป็นการเคลื่อนไหวสองพรรคผนึกกำลังกันโดยหยุดขัดแย้งชั่วคราวเพื่อให้เกิดไอ้ความเป็นเอกภาพในการต่อสู้ณเวลานี้พี่อยากให้สื่อทุกสื่อ
ครับ
นะฮะมองเห็นว่าปรากฏการณ์ของคุณทักษิณที่ทำที่สิงคโปร์นั้น คือเครื่องบินที่ชนตึก World Trade
อืม
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะผนึกกำลังยังไงกันเพราะฉะนั้นไม่อยากให้มีใครพี่ไม่ได้เป็นคนที่ไปเข้าข้างเผด็จ
ครับ
แต่ณเวลานี้ถ้าคมช.จะทำอะไร สู้กับทักษิณเนี่ยอยากให้สื่อมวลชนหยุดวิพากษ์วิจารณ์แล้วช่วย
อืมครับ
นะให้หยุดวิพากษ์วิจารณ์แล้ว เหมือนอย่างที่มีใครก็ไม่รู้ถาม และนายกจะไปทำอะไรสู้กันกับทักษิณไหมจากตรงนี้ ซึ่งนายกท่านบอกว่าพวกคุณอยู่ในสื่อมา 5-6 ปีที่แล้วนะคุณย่อมรู้ดีกว่าผมว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า
ครับ
นายกจะต้องเสียตังค์จ้างพวกคุณเหรอ
อืมถ้าอย่างนั้น
พูดแต่ไม่พี่ถามในใจ
อ๋อ
คือนายกท่านบอกว่าคุณรู้ดีกว่าผม
อ่า